อันนี้คือนะครับภาพของการปลูกผักในโรงเรือน นะครับ ภาพของการปลูกผักในโรงเรือนก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเหมือนกันนะครับในการ ทำให้ เราสามารถควบคุมผลผลิตได้นะครับ เราสามารถควบคุมผลผลิตได้โดยผักที่เราปลูกในโรงเรือนเนี่ยเราสามารถควบคุมทั้งสภาพแวดล้อมได้นะครับป้องกัน การรบกวนของแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ดูภาพนี้จากภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ ดูปัญหาเดิมก่อน ปัญหาเดิมนะครับที่มันเกิดขึ้นก็คือเกษตรกรที่เขาปลูกผักเนี่ยนะครับเขาประสบปัญหาก็คือผลผลิต นะครับผลผลิตที่ได้ มันน้อยลงนะครับผลผลิตที่เขา ปลูกผักแบบปกตินะไม่ได้ปลูกผักในโรงเรือนนะผลผลิตมันน้อยลงนะครับเขาก็เลยมีวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีก็คือใช้สารเคมีนะครับมากำจัดศัตรูพืช นะครับพอเขาใช้สารเคมีมากำจัดศัตรูพืชแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศัตรูพืชพวกนี้เนี่ย มันตายนะครับศัตรูพืชตายไป แต่ว่ามันก็มีปัญหาใหม่ตามมานะครับ มันก็ยังมีปัญหาใหม่ที่ตามมาอยู่นะครับคุณเลยถามว่าไอ้ปัญหาใหม่ที่ตามมาเนี่ยลองบอกครูซิว่าปัญหาใหม่ที่ตามมา
อ่า
คิดว่า มันคือปัญหาอะไร
สารพิษปนเปื้อนในอาหาร
สารพิษปนเปื้อนในอาหาร ปัญหาใหม่ที่ตามมาก็คือนะครับ สารพิษมันปนเปื้อนอยู่ในผักนะครับเนี่ยปัญหาใหม่สารพิษมันปนเปื้อนอยู่ในผัก พอมันปนเปื้อนอยู่ในผักแล้วนะครับมันก็ส่งผลกระทบต่อ ผู้บริโภค นะครับทำให้ยอดขายลดลงอีกเหมือนเดิม ขายได้น้อยลงอีกแล้วเพราะว่าพอมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขาแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากซื้อ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนมาปลูกพืช ในโรงเรือน นะครับเนี่ยวิธีแก้ปัญหาของเขาก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพืชในโรงเรือนพอปลูกพืชในโรงเรือนเสร็จผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันป้องกันการรบกวนของศัตรูพืชครูจะถามว่าครูถามใครดี ครูถามสวรรยา
ค่ะ
ถามสวรรยา ถามว่าทำไมการปลูกพืชในโรงเรือนมันถึงป้องกัน การรบกวน ของศัตรูพืชได้
เพราะว่า แมลงไม่สามารถเข้าได้เหรอ
เออเก่งมากเลยเก่งมากเลย เพราะว่าแมลงมันไม่สามารถเข้ามาได้เพราะเราปลูกในโรงเรือนไงเรามีที่คลุมที่ป้องกันอย่างดีนะครับเจ้าของโรงเรือนเจ้าของแปลงผักเขาก็เลยไม่ต้องใช้สารเคมีพอมันไม่ใช้สารเคมี สิ่งที่ได้ก็คือยอดขายมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นน่าจะนะ ยอดขายมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเพราะมันไม่มีผลกระทบต่อผู้บริโภค นะครับเห็นไหมเขาก็คิดวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆตามมาแต่ถามว่ามันอาจจะเกิดปัญหาใหม่แบบนี้ตามมาอีกได้ไหมมันก็อาจจะมีนะครับเช่นปัญหาในเรื่องของ ดูแลรักษาโรงเรือน นะครับหรือปัญหาเรื่องของ ที่เราไม่สามารถ ควบคุมได้จริงๆเช่นพายุสภาพอากาศที่แปรปรวนอะไรพวกนี้ก็อาจจะส่งผลให้ตัว ของพืชผักหรือโรงเรือนเนี่ยเสียหายได้นะครับเขาก็อาจจะต้องหาวิธีการ ปลูกแบบใหม่ นะใช้เทคโนโลยีแบบใหม่เช่นอาจจะลงไปปลูกใต้ดินอะไรอย่างนี้ ไม่แน่นะปลูกผักใต้ดิน นะครับ โอเคอันนี้คือ วิธีการวิเคราะห์ว่าสภาพปัญหาเดิมที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงแล้วปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างแล้วจะใช้เทคโนโลยีอะไรมาแก้ปัญหา และผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกนั่นแหละนะครับการชาร์จไฟแบบไร้สาย นะครับแล้วก็ การสร้างเลน หรือช่องทางวิ่งของรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นรถยนต์ ที่ ใช้วิธีการชาร์จแบตเอานะครับเหมือนโทรศัพท์นี่แหละชาร์จแบตเตอรี่เอา ก็เสียบสายชาร์จเข้ากับตัวรถ แต่ว่ามันมีเทคโนโลยีที่ต่างประเทศเขากำลังพัฒนาอยู่คือสร้างเป็นเลนสำหรับให้รถที่ใช้ ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งอยู่บนเลนนั้นแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยไม่ต้องเสียเวลาไปจอดชาร์จนี่เห็นไหมเขาก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีให้มันสนองความต้องการของมนุษย์ ให้ได้มากที่สุด ให้ชีวิตง่ายที่สุดนะครับ มี หุ่นยนต์สำหรับดูแลผู้ป่วยด้วย นะครับ อาจจะชาร์จหุ่นยนต์สำหรับดูแลผู้ป่วย ที่มันมีอยู่ในต่างประเทศอยู่ในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถ ทำได้หลายอย่างนะครับเช่นสามารถตรวจอุณหภูมิของ ผู้ป่วยได้นะครับวัดความดันตรวจสภาพร่างกายรวมถึงการ วินิจฉัยโรคในเบื้องต้นได้นะครับ เช่น ผู้ป่วยเขาก็อาจจะมาหาหมอแล้วก็มาสอบถาม ถึง สภาพร่างกายหรือว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ตัวหุ่นยนต์ก็จะนำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ดูว่า สิ่งที่ ผู้ที่มาหาหมอนั้นเป็นน่าจะเป็นโรคอะไร ก็วินิจฉัยในเบื้องต้นให้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยส่งต่อให้หมอตัวจริงดูแลรักษาต่อไปนะอันนี้คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในศาสตร์ต่างๆทีนี้นะครับครูต้องรีบสอนเพราะเดี๋ยวแบตครูจะหมดแล้ว งานของพวกเราครูมีงานให้ทำใส่สมุดนะครับทุกคนทำใส่สมุด
น่าเป็นไงผมเห็นอนาคต
งานที่พวกเราต้องทำก็คือทำใส่สมุดนะครับ ครูมีปัญหาเดิมครูตั้งปัญหาเดิมขึ้นมาให้ปัญหาเดิมก็คือ ร้านขายอาหารเนี่ยประสบปัญหาลูกค้า ต้องการภาชนะ นะครับต้องการภาชนะที่ใส่อาหาร ที่สะดวกต่อการรับประทานได้เลยพูดง่ายๆก็คือ เอาไปทานที่ไหนก็ได้ นะครับ เอาไปทานที่ไหนก็ได้ นะ นักเรียนถ้าสมมุติว่านักเรียนเป็นเจ้าของร้านค้าพวกนี้เนี่ย นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงให้เดี๋ยวเพิ่งตอบครูนะให้ทำใส่สมุดนะนักเรียนวาดตารางอันนี้เลยเขียนตารางนี้ใส่สมุด นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหา ที่ลูกค้าต้องการภาชนะ แล้วก็ใส่อาหารไปทานที่ไหนก็ได้ได้อย่างสะดวกเนี่ยจะแก้ปัญหายังไง และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร พอผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้ว นักเรียนคาดว่า มันจะมีปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นตามมา คืออะไรนักเรียนก็เขียนปัญหาใหม่ตามมา ปัญหาใหม่ตามมาที่เกิดขึ้นคืออะไรเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาใหม่นี้อย่างไรและผลลัพธ์ที่ได้ เป็นอย่างไร5ข้อทำลงในสมุด พอทำลงในสมุดเสร็จแล้วเราก็ ถ่ายรูปแล้วก็ส่ง เข้ามาใน Google Form ของครูเดี๋ยวครูจะเอา Google Form ลงใน ไลน์ให้โอ้ย แล้ว อาจจะเอา Google Form สำหรับส่งงานนี้ลงไปในไลน์ให้นะครับ ลงไปในไลน์ให้แล้วก็นักเรียนก็ทำอันนี้ให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาในไลน์ครูก็จะตรวจนะครับ ถ้าใครไม่สามารถ
ครูครับ
ส่งได้ ใครไม่สามารถส่งใน Google Form ได้ ก็เขียนใส่สมุดไว้ก่อนแล้วสัปดาห์ไหนที่ได้มาโรงเรียนก็ค่อยเอามาส่งแบบนั้นก็ได้ นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวคือ ส่งด้วยแค่นั้นเองนะครับ มีผู้ใดสงสัยอะไร อีกหรือไม่
ผมงานประเภทไฟกับงานกราฟิกระบบสี
ครับ
อ่าใบมันมีสามงานใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจะส่งยังไงครับ ถ่ายส่งได้ไหม
ถ่ายส่งมาพร้อมกันกับงานนี้ก็ได้ถ่ายส่งมาพร้อมกันกับงาน exercise 1นี้ก็ได้ เดี๋ยวครูตรวจแบบรวมๆไปเลย
โอเคครับ
ได้ครับได้ ถ้าเรากลัวว่าเราจะลืมส่ง มีใครสงสัยอย่างอื่นอีกหรือไม่ครับ